ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับ Psel Channel อีกแล้ว เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนจะมาแชร์ 5 ประโยคภาษาจีนน่ารักน่ารักที่เอาไว้คุยกับแฟน ก่อนที่จะไปดูก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้เซลด้วยนะคะ ประโยคแรกนะคะทุกคนก็คือ เป่าเป้ย แล้วก็เป่าเป้า เป่าเป้ยกับเป่าเปานะคะ ทุกคนความหมายก็จะไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะ เป่าเป้ยก็แปลว่าเด็กๆแปลว่าทารกอะไรประมาณนี้เนาะ เป่าเปาก็แปลว่าเด็กๆ หรือว่าทารกเหมือนกันนะคะ ทุกคน แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเรียกผู้ชายหรือว่าแฟนเราว่าเป่าเป้ยนะคะ ทุกคนมันจะแปลว่าที่รักนะคะ ทุกคน หลายๆ คนที่ดูคลิปเซลก็น่าจะสังเกตแล้วว่าเซลชอบเรียกผู้ชายว่าเป่าเป้ยนะคะ ทุกคน แต่ว่าเซลยังไม่เคยเรียกเป่าเปาเนาะ ก็มันสามารถใช้แทนกันได้นะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเป่าเป้ยหรือว่าเป่าเปาก็ได้นะคะ ทุกคน แล้วอีกอย่างนะคะ ทุกคนคำว่าเป่าเป้ยหรือว่าเป่าเปาเนี่ยสามารถใช้พิสูจน์ได้ด้วยนะคะ ทุกคนว่าผู้ชายอ่ะเขามีใจให้กับเราหรือเปล่านะคะ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราคุยกับเขานะคะ ทุกคนเราก็ลองเรียกเขาว่า เป่าเป้ยแบบว่าเป่าเป้ยทำอะไรอยู่ เป่าเป้ยกินข้าวอยู่หรอ เป่าเป้ยคิดถึงฉันไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน ถ้าสมมติว่าเขามีใจให้เรานะคะ ทุกคนเขาก็จะปล่อยเราเรียกไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน แต่ถ้าสมมติว่าเขาไม่โอเคกับเรา ไม่มีใจอะไรให้เลย เขาก็จะพูดประมาณว่าอย่าใช้คำนี้นะ มันไม่ดีนู่นนั่นนี่อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นมันใช้พิสูจน์ได้นะคะ ทุกคนว่าผู้ชายเขาคิดยังไงกับเราหรือเปล่า อารมณ์แบบโยนหินถามทางนะคะ ถ้าสมมติว่าเขาแบบว่าไม่พูดว่าอุ้ยมันไม่ดีนู่นนั่นนี่นะแสดงว่าเขาก็มีใจให้เรา เพราะฉะนั้นเรายังมีโอกาสค่ะ ก็จงพุ่งเข้าไปใส่มันซะ อย่าปล่อยให้มันหลุดมือนะคะทุกคน ประโยคที่2นะคะทุกคนก็คือ想你了好想你啊想你了ก็ประมาณว่าคิดถึงคุณแล้วอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ก็จะเหมือนไปบอกว่าฉันคิดถึงคุณแล้วนะอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้เจอกันนาน หรือว่าเพิ่งแยกออกจากกันก็สามารถใช้คำนี้ได้นะคะทุกคน มันเหมือนการอ้อนผู้ชายนิดๆว่าฉันคิดถึงคุณอีกแล้วอ่ะยังไม่ทันไรเลยคิดถึงคุณอีกแล้วอ่ะอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็好想你啊ก็ประมาณว่าคิดถึงมากๆใจจะขาดจะตายอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนแบบว่าคิดถึงจังเลยคิดถึงสุดๆเลยก็ สามารถพูดในเชิงนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็นพูดในเชิงแบบอ้อนผู้ชายก็ได้นะคะทุกคนว่า好想你啊ก็ประมาณว่า คิดถึงคุณจังเลย เมื่อไหร่จะได้เจอกันอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนเหมือน welcome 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 อะไรประมาณนี้เนาะประโยคที่3นะคะทุกคนก็คือ想抱抱你抱抱你想抱抱你ก็ประมาณว่า อยากกอดคุณจังเลยอยากกอดเธอจังเลยคือตอนนี้ไม่ได้กอดไงแต่ว่าอยากกอดอะทำยังไงถึงจะได้กอดอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนก็เหมือนแบบ เป็นประโยคที่อ้อนผู้ชายได้นะคะทุกคนมันดูน่ารักมากเนาะเซลคือใช้บ่อยมากคือแบบว่า想抱抱你ก็เหมือนว่าอยากอยู่ข้างๆเธออยากไปกอดเธออะไรประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วก็抱抱你抱抱你จะประมาณว่ากอดคุณนะ กอดกอดนะอะไรประมาณนี้คือจะไม่เหมือนแบบว่าประโยคแรกที่บอกว่าอยากกอดคุณจังเลยจะเป็นประโยคที่ประมาณว่าเราไม่ได้อยู่กับเขาเราแสดงความเป็นห่วงเป็นใยให้กำลังใจเขาอย่างเช่นเวลาเขาเจอปัญหาเหมือนประมาณว่าเขากำลังเผชิญกับปัญหาอยู่คนเดียวหรือว่าเขารู้สึกว่าเขาเคว้งคว้างเขาเหงาเขาอะไรแล้วก็ใช้คำว่าเป้าเป้าหนีก็ได้นะคะทุกคนเหมือนประมาณว่า ฉันกอดเธออยู่นะฉันอยู่กับคุณนะฉันอยู่ข้างๆคุณนะอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนประโยคนี้สามารถใช้ได้บ่อยมากๆเลยนะทุกคนเพราะว่ามันเหมือนเป็นประโยคให้กำลังใจซะมากกว่านะคะทุกคน แต่ก็แล้วแต่คนจะแปลเนาะเพราะว่าส่วนมากเซลก็จะใช้ประโยคนี้เพื่อเป็นการให้กำลังใจคนคนหนึ่งนะคะทุกคนอย่างเช่นแบบว่าเขาบอกว่าเขาเหนื่อยมากเลยเรียนเหนื่อยมากทำงานเหนื่อยมากเซลก็จะบอกว่าป้าเป้าหนีแบบว่ากอดกอดนะไม่ต้องเหนื่อยนะหายเหนื่อยแล้วนะใช้ได้นะสำหรับเซลก็คือใช้บ่อยมากแล้วผู้ชายก็ชอบนะคะทุกคนมันเหมือนได้กำลังใจจากเรานะคะประโยคที่4นะคะทุกคนก็คือเสียงชินหนีเกอก็ประมาณว่า ฉันอยากจูบคุณจังเลยอยากหอมแก้มคุณจังเลยอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนก็ใช้ได้บ่อยนะคะถ้าสมมติว่าเราคุยกับแฟนอะคือเราสามารถใช้ได้ทุกวันทุกเวลาก็ได้นะคะทุกคนเหมือนประมาณว่าคิดถึงอยากหอมแก้มอยากจูบอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วคำนี้เนาะคำว่าชิ้นหนีเกอก็ประมาณว่าหอมตรงแก้มนะคะทุกคนถ้าอยาก advance กว่านั้นนะคะทุกคนก็ใช้คำว่า我想亲你额头ก็ประมาณว่า ฉันอยากจูบตรงหน้าผากคุณจังเลยอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนก็เหมือนแบบอารมณ์พระเอกนางเอกเนาะที่ชอบแบบว่า จูบหน้าผากกันอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนก็ดูโรแมนติกดูน่ารักอีกแบบนะคะทุกคนแต่ว่าระดับเซลล์แล้ว no ค่ะ เราจะไม่จูบหน้าผากค่ะทุกคนเพราะเราจะ แลกลิ้น คำว่าแลกลิ้นในภาษาจีนนะคะทุกคนเสียงชินนี่เฉอโถก็หมายว่าฉันอยากจูบแบบแลกลิ้นกับคุณเลยเหมือนว่าเราร้อนมากนะคะทุกคนแล้วเซลมั่นใจมากว่าถ้าสมมติว่าเราใช้คำว่าเสียงชินนี่เฉอโถ มันก็ไม่น่าจะเป็นจูบแบบปกติแล้วมั้งมันก็น่าจะ advance กว่านั้น คือจูบปุ๊บล้มปั๊บ เลยนะคะทุกคนเพราะฉันรู้สึกว่าโอ้โห ดูดื่มกันแล้วอะแลกลิ้นกันแล้วอะ มันก็ต้องทำมากกว่านั้นป้าคืออารมณ์มันหยุดไม่ได้แล้วนะคะทุกคนแต่ว่าใช้ได้นะคะทุกคนแต่ว่าเฉอโถก็ใช้ระวังระวังหน่อยก็แล้วกันนะคะทุกคนอย่าใช้กับผู้ชายมั่วเนาะเดี๋ยวเขาจะคิดว่าเราด้านนะคะทุกคนเหมือนเซล แต่ว่าก็ใช้ได้นะคะทุกคนจะใช้คำว่าเสียงชินหนีเกอก็ได้นะคะทุกคนเสียงชินหนีเออโถก็ดูน่ารักน่ารักโรแมนติกนะคะทุกคนเสียงชินหนีเฉอโถก็แบบ advance ค่ะมานี่ฉันพาเธอขึ้นเตียงมาเดี๋ยวนี้อะไรประมาณนี้นะคะทุกคนประโยคสุดท้ายประโยคที่5นะคะทุกคนประโยคนี้ก็น่ารักมากนะคะทุกคนก็คือ 么么哒么么哒ก็แปลว่าจุ๊บจุ๊บอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนคือแบบน่ารักมากนะคะทุกคนประโยคนี้มันไม่ได้จำกัดว่าเราจะใช้กับแฟนเราแค่คนเดียวนะคะทุกคนเราสามารถใช้กับคนทั่วไปได้นะคะทุกคนกับเพื่อนก็ได้นะคะทุกคนเพราะมันเป็นแค่ประโยคว่าจุ๊บจุ๊บนะอะไรประมาณนี้แต่ว่าสมมติว่าใช้กับผู้ชายก็เหมือนเป็นการโยนหินถามทางนะคะทุกคนถ้าสมมติว่าเรายังไม่แน่ใจว่าเขาจะอะไรกับเราแล้วก็ลองพูดกับเขาว่า么么哒ดูนะคะทุกคนถ้าสมมติว่าเขามีใจให้เราเขาน่าจะตอบเราคืนว่า么么哒เหมือนกันเนาะถ้าเขาไม่มีใจเขาก็น่าจะหายไปเลยหรือไม่ก็บอกว่า เอออย่าใช้คำนี้นะ มันดูนู่นนั่นนี่เขาก็จะบอกเราเองนะคะทุกคนแต่ว่าสำหรับเซลคือคำนี้น่ารักมากนะเซลอะใช้บ่อยมากนะคะทุกคนแล้วเซลก็รู้สึกว่าเซลเหมือนจะตอบคอมเมนต์ใครบางคนว่าเป็น么么哒นะคะทุกคนก็แบบจุ๊บจุ๊บอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนเพราะว่าเซลรู้สึกว่ามันน่ารักมันใช้ได้ทั่วไปเลย มันไม่ได้จำกัดแค่ว่าต้องเป็นแฟนเท่านั้นต้องเป็นผู้ชายที่ใกล้ชิดเราเท่านั้น มันใช้ได้ทั่วไปเลย แล้วก็ใช้ง่ายแล้วก็สามคำง่ายๆเอง么么哒么么哒ง่ายมากนะคะทุกคนไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากมาย ถ้าบอกว่า么么哒ผู้ชายก็เข้าใจแล้วว่าเราอยากเขานะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เซลก็ต้องไปแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เซลด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกับเซลได้นะคะทุกคน ส่วนใครที่อยากติดต่อสื่อสารอะไรกับเซลโดยตรงก็ตามช่องทางนี้ได้เลยนะคะทุกคนเซลจะตอบไวมากกว่าคอมเมนต์ใน YouTube นะคะ โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบาย